สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พันขาประจำนะครับก็สำหรับ วันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชมวิธีการที่เราจะเลี้ยงไก่ไข่นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เรา เมื่อเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ต้องอยากให้เขาไข่แล้วก็อยากได้ไข่จำนวนที่เยอะนะครับก็มีวิธีการแล้วก็เทคนิคนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำตามได้นะครับก็สำหรับวิธีที่จะบอกนี้ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ไก่ของเราเนี่ย ไข่จำนวนที่เยอะแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวิธีการ ทำนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันครับ นี่นะครับสำหรับ ที่เลี้ยงไว้นะครับก็เป็นวิธีการเลี้ยงปล่อยนะครับที่ เราเลี้ยงไก่ไข่ไว้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ นะครับที่เวลาเช้านะครับเป็นประจำทุกวันเนี่ยอ่ะส่วนเรื่องที่จะให้เขานะครับ ไข่จำนวนที่เยอะนะครับอันดับแรกเลยนะครับเนี่ยครับน้ำครับท่านผู้ชม สำหรับน้ำ ที่อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าที่ผสมวิตามินนะครับ เราจะต้องล้างทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเนี่ยครับ ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน แล้วก็อาหารนะครับก็ให้จำนวนที่ปริมาณที่เพียงพอนะครับไม่น้อยเกินไม่เยอะเกินนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยตกต่อตัวที่ กิน ต่อวันนะครับสำหรับไก่ไข่นี้เขาก็ตกกินวันละ ขีดกว่าๆต่อหนึ่งตัวนะครับขีดกว่าก็คือสัก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อตัวนะครับอย่างกรณีของ จ่านะครับเลี้ยงไว้ หกสิบตัวนะครับก็จะให้ประมาณวันละ เจ็ดกิโลนะครับต่อหัวอาหารนะครับแล้วก็อาจจะมีอาหารเสริมเช่นผักหรือว่าผลไม้มะละกอที่หาได้ตามธรรมชาติที่เราพอหาได้นะครับหรือกล้วยนะครับที่จะเป็นส่วน ผสมนะครับให้ กับเจ้าไก่ไข่นะครับเขากินเป็นอาหารเสริมนะครับ ก็สำหรับอาหารก็ให้เยอะเกินก็ไม่ดีนะครับแล้วก็น้ำเราต้องเปลี่ยนทุกวันอย่างที่บอกไปนะครับทำความสะอาดทุกวันเนี่ยครับแค่นี้นะครับ ก็จะทำให้ไก่ไข่ของเราเนี่ยนะครับเนี่ยครับเขามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ เช้ามาเขาก็จะมานั่งไข่อย่างนี้แหละฮะ เนี่ยครับ ก็เขาก็ไข่ วันละฟองนะครับต่อตัววันละหนึ่งฟอง สำหรับอาหารนะครับนี่ครับก็ใช้แบบนี้นะครับ เป็นอาหารสำเร็จรูป นะครับ เนี่ย อาหารสำเร็จรูปแล้วก็ บางครั้งก็จะผสม ข้าวปลายข้าวนะครับที่อาจช่วยลดต้นทุนนะครับแล้วก็มีลำนะครับส่วนผสมเดี๋ยวถ้าเกิด มีเวลาจะใช้บอกสูตรอีกทีนะครับตัวทุกวันนี้เลี้ยงไก่ก็ หกสิบตัว นะครับก็จะออก ไข่วันละฟอง โดยเฉลี่ยนะครับสำหรับล้าวนี้นะครับสำหรับล้าวนี้หกสิบตัวนะครับ เนี่ยครับ อตอนนี้ก็ ปล่อยเขาออกไปเล่นบริเวณด้านนอกนะครับ เนี่ยครับเขาก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับใส่วิตามินให้เขากินแล้วก็ช่วงเช้านะครับที่สำคัญเลยนะครับเมื่อเช้าตอนเช้าเราก็ต้องเก็บกวาด มูลของเขาหรือขี้ของเขานะครับออกเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้แกลบก็กวาดออกหมดแล้วเดี๋ยวก็จะลง แกลบใหม่ไปนะครับเนี่ยครับ สำหรับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งล้าวนะครับที่ เก็บกวาดทำความสะอาดนะครับต้องเก็บแกลบ เป็นประจำนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำ นะครับใส่ถังน้ำนำอาหารมาใส่ นะครับเปลี่ยนทุกวันนะครับทำความสะอาดพื้นโดยการกวาดนะครับนำขี้ของเขาออกมานะครับที่สำคัญเลยถ้าอากาศร้อนนะครับเราก็ต้องมีพัดลมนะครับไว้ ให้เขานะครับเพื่อระบายความร้อนเนี่ยนะครับ เพราะเขาไก่พวกนี้เขาชอบอากาศเย็นนะครับ เนี่ยนะครับ เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ สถานที่ก็เตรียมที่ฟักไข่ไว้ให้เขาให้เป็นระเบียบนะครับถ้าเราไม่เตรียมสถานที่ฟักไว้ให้เขานะครับมันก็จะ ไข่เรี่ยราดไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าอากาศร้อนเราก็ต้องเปิดพัดลมไว้อย่างเงี้ยครับ สำหรับ เจ้าแกลบที่ช่วยลด กลิ่นหรือว่าช่วย ในการที่ เราจะทำความสะอาดพื้นได้ง่ายนะครับเมื่อเรากวาดเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ นะครับท่านผู้ชมจะนำไปใส่ต้นไม้เพื่อเป็น อาหารของต้นไม้ก็ได้นะครับ เป็นปุ๋ยก็ได้นะครับถ้าไม่นั้นผู้ ท่านผู้ชมก็ใช้ในการเผาก็ได้นะครับ ก็เก็บกวาดออกมาก็เผานะครับเนี่ยครับ ก็จะเผา ให้มีควันเพื่อ ไล่แมลงต่างๆด้วยนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการวิธีการหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้ไก่ไข่ของเรานั้นนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ช่วยทำให้เขาอารมณ์ดีแล้วออกไข่ได้จำนวนที่เยอะนะครับนี่ครับ ก็ติดตั้ง ลำโพงเปิดเพลงวิทยุนะครับให้เขา อยู่เป็นประจำนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อนำไปใช้นะครับ อ่าแล้วอีกวิธีนึงเลยนะครับท่านผู้ชมที่เลี้ยงไก่ไข่นะครับถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่นะครับที่ อ่าเป็นสวนหรือเป็น พื้นที่ บริเวณกว้างเนี่ยนะครับเนี่ยครับที่สำคัญเลยนะครับปล่อยเขาออกมาเล่นออกมา อ่ากินหญ้านะครับเพื่อเพิ่มสารอาหารวิตามินหรือว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเขานะครับเนี่ยครับเวลาเราเลี้ยงก็ ปล่อยเขาออกมาเดินเล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะอาบแดดแล้วก็ ลดความเครียดในการที่บางทีอยู่ในกรงเป็นเวลานานนะครับก็จะช่วยให้ นะครับเขาอารมณ์ดีแล้วก็ จะได้ไข่นะครับ นะครับ ก็ออกมาเล่นกันแบบนี้เลยนะฮะ ท่านผู้ชมมีพื้นที่นะครับก็ปล่อยเขาออกมาเล่นอย่างนี้นะครับ นะครับบางตัวก็อาบแดดแบบสบายใจเลยนะครับ สำหรับวิธีการนะครับที่ผู้พันนะครับได้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปก็เป็นวิธีการวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้ไก่ไข่ของเรานั้นอารมณ์ดีไม่เครียดนะครับแล้วก็จะทำให้เขาออกไข่มาให้เรากินนะครับ เป็นจำนวนที่เยอะขึ้นแล้วก็ใบใหญ่นะครับ ก็จะได้มีไข่ไว้ขายแล้วก็มีไว้กินที่บ้านนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้นะครับที่ในการเลี้ยงไก่อย่างไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับถ้าเป็นประสบการณ์ที่ ผู้พันเคย เจอมาก็จะได้ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับยังไงผู้พันก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่อง ผู้พันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ